สวัสดีครับคุณครูชาวลิตผมนายวัชรธร ยงทะเลม ห้าทับสอง เลขที่หนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิกในหัวข้อที่ผมได้ค้นคว้ามาในเรื่อง บ่อเกิดศาสนานะครับ ในเรื่องหัวข้อบ่อเกิดศาสนาที่ผมได้ค้นคว้ามานะครับ มีหกข้อเป็นใหญ่นะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าแต่ละหัวข้อคืออะไรนะครับ อย่างแรกนะครับ ความไม่รู้ ความไม่รู้ในด้านภูมิศาสตร์ ดาราศาสตร์ หรือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆของคนในยุคดึกดำบรรพ์นะครับ เช่นฝนตกฟ้าร้องครับ พอทีนี้ฝนตกหรือฟ้าร้องเนี่ย เราไม่รู้ว่ามันเกิดได้ยังไงนะครับ เราก็จะเชื่อว่าแบบ มันมีสิ่งเหนือธรรมชาตินะครับ ที่ทำให้มันเกิด มันก็เลยกลายเป็นความไม่รู้นะครับ ต่อมานะครับ ความกลัวเพราะไม่รู้ครับ ไม่รู้ว่าทำไมฝนถึงตกนะครับ เราก็เลยกลัวไม่รู้ว่าทำไมฟ้าถึงร้อง เราก็เลยกลัวน้ำท่วม เราก็ไม่รู้ว่าทำไมน้ำถึงท่วมนะครับ เราก็เลยกลัว เพราะที่เนี่ยพอเรากลัวครับ เราก็เลยต้องหา วิธีทางที่จะทำให้เราไม่กลัวครับ ความเชื่อหรือความภักดีนะครับ ความเชื่อในสิ่งที่ตนเอง คิดว่ามีอำนาจเหนือกว่ามนุษย์ธรรมดานะครับ ต่อมานะครับก็คือความต้องการเหตุผลครับ ความต้องการเหตุผลเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อมนุษย์เจริญมากขึ้นนะครับ และมีความรู้มากขึ้นเนี่ยเราก็ต้องการเหตุผลว่าทำไมเรา ถึงเกิดมาเกิดมาทำไมนะครับ อย่างที่ห้านะครับ ก็คือความต้องการที่พึ่งพาใจนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเรา ด้วยรู้สึกไม่ปลอดภัยในตรงนี้นะฮะเราก็เลยต้องการแบบ ที่พึ่งพาใจมาเพื่อเรารู้สึก มี safe zone รู้สึกปลอดภัยมากขึ้น นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีที่พึ่งพาใจนะครับ เราอาจจะผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ยากกว่านี้หรือว่าอาจจะผ่านมันไปไม่ได้เลยนะครับ เราก็เลยต้องการที่พึ่งพาใจมานะครับ อย่างสุดท้ายนะครับก็คือความต้องการความสงบสุขทางสังคมนะครับ เพราะว่าในตัวของอาศาสนาเนี่ยมันสามารถเชื่อมแต่ละสังคมแต่ละประเทศให้ จูนกันเข้าได้นะครับ เพราะว่าเรายึดถือสิ่งเดียวกัน ยึดถือ ศาสนาเดียวกัน มันก็จะจูนกันง่ายขึ้นครับ เหมือนกับการเข้าสังคมต่างๆ หรือว่าหาเพื่อนใหม่ๆนะครับ ถ้าเรามีสิ่งที่เหมือนกันหรือคล้ายๆกัน หรือชอบในสิ่งเดียวกัน หรืออะไรที่แบบ คล้ายๆกันเนี่ย มันจะทำให้เราสนิทกันมากเร็วเร็วมากขึ้นครับ เพราะว่าเราจะคุยกันง่ายขึ้นครับ เราก็จะมีหัวข้อในเรื่องการคุยที่มัน เข้าใจง่าย เพราะว่าเรารู้จักอยู่แล้ว นะครับ นี่แหละครับคือหัวข้อในเรื่องของบ่อเกิดศาสนาที่ผมได้ค้นคว้ามาครับ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ